สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพข่าวทะลุไมค์ ก็มาว่ากันแต่เช้าตรู่นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ครับตรงกับวันที่3มิถุนายนพุทธศักราช 2565 ถึงแม้ ญัตติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 จะผ่านไปแล้ว แต่ยังมีหลายเรื่องที่มันคาใจครับ มันมีหลายเรื่องที่จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้ มีหลายเรื่องที่มันไม่ชอบมาพากล ที่เอาเงินของประชาชน ไปใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายอย่างที่ผมบอก มันหลายปีมาแล้วครับ รวม20กว่าล้านล้านนะ แต่รัฐบาลที่ทำไปแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย เอางบประมาณไปผลาญกันไปละลายแม่น้ำกัน จริงอยู่ครับ ฝ่ายค้าน โดยหลักแล้วมันไม่มีโอกาสชนะเพราะเสียงข้างน้อย แต่เป็นหน้าที่ที่จะต้องคุยข่มไว้ก่อน ว่ายังไงเสียรัฐบาลก็ต้องแพ้โหวตเพราะ เงินต่างๆที่เอาไปใช้เนี่ยมันไร้ประโยชน์มันควรจะจัดงบประมาณใหม่รัฐบาลอย่างนี้ ถ้าปล่อยไปอย่างนี้ มันก็เละตุ้มเป๊ะก็มันเละตุ้มเป๊ะมาหลายปีแล้วท่านผู้ชม หลายปีแล้วเอ้า ดูสิครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน สินค้าเข้าของแพงผักหญ้าแพงทุกอย่างแพงน้ำมันแพง น้ำมันพืชก็ยังแพง ทุกอย่างมันพาเหรดกันขึ้นราคาเรียกว่าแพงทั้งแผ่นดินครับท่านผู้ชม แม้กระทั่งอาหารการกินในตลาดเนี่ยหลายคนเนี่ย ไม่มีสตังค์ซื้อหมูมากิน ไม่มีสตังค์ลูกเล็กเด็กแดงกินแต่ผักกินแต่ผัก จน สุขภาพ ลดไปครับ ความเจริญเติบโตลดไปเพราะไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลยมันกินแต่ผักอ่ะ มันกินแต่ผัก ไอ้หมูก็ขึ้นราคาเอาขึ้นราคาเอาตั้งแต่เดือนธันวาคมปลายปีแล้วนี่มา 4-5 เดือนแล้วครับราคาพุ่งไป200กว่า300กระทรวงพาณิชย์ ก็นำลูกหมูออกมาขายให้เลี้ยงหมูกันนายกก็บอกเฮ้ยเลี้ยงหมูกันเยอะๆสินี่หรือการแก้ปัญหา ผมฟังแต่ละเรื่องการแก้ปัญหาของนายกเนี่ยมันหน่อมแนม มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ปูทางไปซึ่งความ สำเร็จเลยทั้งที่คุณเป็น หัวหน้าทีมเศรษฐกิจ เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ เราไปดูประเทศยักษ์ใหญ่เขาสิ รายได้เขาสูง อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย รายได้เขาเดือนนึงรับเป็นเงินไทยก็เป็นแสนบาท แต่เรารับเดือนละ 3,000 ไอ้เดือนละ3เท่าไหร่ล่ะครับวันละ300กว่าบาท ไม่ถึงหมื่นเลย วันละ300กว่าบาทของเขาชั่วโมงเท่าไหร่8ชั่วโมงเท่าไหร่เดือนเนี่ยผมรวมดูแล้ว ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท แต่สินค้าบริโภคของเขาเนี่ยมันถูกกว่าบ้านเราไม่ว่าจะเป็นข้า เนื้อไก่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูไม่ว่าจะเป็นไข่ ซึ่งมันเป็นความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันแม้กระทั่งมาม่า นะบ้านเราก็แพงขึ้นอีกบาท2บาท มันแพงขึ้นรัฐบาลไม่สามารถจะควบคุมได้แล้ว หมดปัญญาควบคุมแล้วนี่คือรัฐที่ล้มเหลวครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรัฐที่ล้มเหลว วันก่อนเพื่อนผมส่งคลิปมาให้ดูจากสหรัฐอเมริกา บอกว่าหมูเนื้อแดงในซูเปอร์มาร์เก็ตสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาขายปอนด์ละ 0.57 เซนต์ครับ 0.57 เซนต์ถ้าเอา34 บาทคูณไป ตอนนี้เงินเรามันอ่อนค่าครับ เอา34 บาทคูณไปต่อ1ดอลลาร์เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับประมาณ20 บาทครับ ปอนด์ละ20 บาท ตกกิโลกรัมแล้วเท่าไหร่กิโลกรัมประมาณสัก40 บาทเศษ ถูกกว่าหมูไทยครับ หมูไทยกิโลละ220ถูกกว่าหมูไทยถึง5เท่า ค่าแรงขั้นต่ำในสหรัฐอเมริกาเนี่ยชั่วโมงละ15เหรียญ16เหรียญถึง18เหรียญบางคนได้20เหรียญ ค่าแรงขั้นต่ำเขา ชั่วโมงละเกือบ600บาท วันละเท่าไหร่ ชั่วโมงละเกือบ600บาทครับ ค่าแรงขั้นต่ำของเขาครับวันละประมาณเกือบ 5,000 บาท เกือบ 5,000 บาทถ้าเทียบค่าแรงขั้นต่ำของไทย331บาท เขาซื้อหมู1แพ็ค4กิโล168บาทประมาณสัก5เหรียญสหรัฐ กินได้หลายวัน ถ้าเป็นหมูไทย4กิโลปาเข้าไป800 900ถึง 1,000 บาท ต้องทำงาน3วันจึงจะซื้อหมูกินได้1แพ็ค รัฐบาลทำงานเพื่อประชาชนหรือเพื่อใครกันแน่หรือเพื่อเจ้าสัวหรือเพื่อนายทุนกันแน่ เพื่อเจ้าสัวหรือเพื่อนายทุนกันแน่ ผมถึงบอกอย่างนี้ก็ยกประเทศให้เศรษฐีไปเลยสิ ยกประเทศให้เศรษฐีไปเลยเพราะคุณทำงานให้กับเจ้าสัวใช่ไหม ยกประเทศให้เขาไปเลย ใครมีเงินก็มาอยู่เมืองไทยได้ นะเพราะคุณมีเงินคุณใช้จ่ายสบาย ต่างชาติรวยไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล 500,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณลงทุนสัก16ล้านบาทคุณได้วีซ่า10ปีคุณอยู่สบาย เมืองไทยน่าอยู่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในขณะที่แผ่นดินอื่นเนี่ย แผ่นดินอื่นเขาอดข้าว เขาอดอาหารเขาห้ามส่งออกอาหารนอกประเทศออกนอกประเทศไม่มีประเทศไหนที่ มีความอุดมสมบูรณ์เท่ากับบ้านเรา แต่คุณบริหารห่วยครับ ถ้าคุณบริหารดีๆมีตลาดการค้าดีๆ มันหาเงินได้เยอะ แต่นี่หาเงินไม่เป็น หาเงินไม่เป็นมันก็เลยขาดดุลก็กู้เขาอย่างเดียวกู้มาแจกกู้มาซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆถ้าเราได้นายกที่เก่งนายกที่ดีนายกที่มี กึ๋นหรือมีสมอง มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลที่เขาเรียกวิชั่น มันไปไกลกว่านี้ ไปไกลกว่านี้เวลานี้หมดทางหาเงินก็ควักมือเรียกแล้ว มาเศรษฐีมาใครร่ำรวยมาคุณอยู่ได้10 ปีลงทุน16 ล้านบาท นะใครที่เกษียณอายุราชการในต่างประเทศอายุ50ขึ้นไปถ้ามีรายได้สัก 40,000 เหรียญเนี่ยต่อปีซื้อพันธบัตร 250,000 ซื้อพันธบัตร 250,000 เหรียญ 250,000 เหรียญ US นะครับประมาณสัก8 ล้านบาทคุณมาเลยให้อยู่กันตลอดเลย10 ปีวีซ่า10 ปีหรือจะย้ายถิ่นฐานมาเลยกวักมือเรียก นะมีเงินเดือนแค่ 80,000 ฝรั่งมันเรื่องเล็กเงินเดือน 80,000 เนี่ยแล้วคุณก็มาอยู่ในเมืองไทยรับจ้างได้ด้วยมาหากินแข่งกับคนไทยได้ด้วย แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยอาจารย์มีรายได้สัก 40,000 เหรียญต่อปีคุณก็จะได้วีซ่าถึง10 ปีอยู่สบาย10 ปีมีเมียเป็นคนไทยลูกคนไทยอะไรสบาย และไอ้พวกเนี้ยที่มาอยู่เนี่ย จ่ายภาษีอัตราเดียวกับคนไทยครับ จ่ายภาษีอัตราเดียวกับคนไทย และยังลดภาษีนำเข้าให้พวกคุณด้วย นี่เอาใจขนาดนี้นะภาษีนำเข้าคุณซื้อวิสกี้มาคุณซื้อเบียร์มาคุณซื้อเหล้ามาคุณซื้อบุหรี่มาภาษีนำเข้าลดให้ ต่างชาติเอามาเลยคุณจะซื้อบ้านเหรอซื้อที่ดินเหรอเอาซื้อสบาย ซื้อสบายซื้อไปเลย ในขณะที่คนไทยขัดสนไม่มีเงินจะซื้อพวกมันมากวานซื้อหมดผลสุดท้ายเราก็ประเทศไทยเราก็เป็นแผ่นดินของซาอุเป็นแผ่นดินของตะวันออกกลางเป็นแผ่นดินของญี่ปุ่นเป็นแผ่นดินของอเมริกาเป็นแผ่นดินของยุโรปซึ่งมันครอบครองเต็มไปหมดที่นงที่นามันซื้อกวานซื้อเพราะเงินมันใหญ่กว่าไง แล้วคนจนก็จนต่อไป รวยเหลือล้นจนเหลือหลายหลายคนเรียกร้องอยากได้ที่ทำนาอยากได้ที่ดินทำกิน ไม่มีกรรมสิทธิ์ ไม่มีกรรมสิทธิ์อยากได้คนมาช่วยตรงนี้ ผมเนี่ยออกไปพบพี่น้องประชาชนมากมายเขาก็ร่ำร้องว่าคุณบุญรวีพยายามทำพรรครวมใจไทยสำเร็จอยากจะพึ่งพาคุณบุญรวีไม่รู้จะพึ่งใครแล้ววันนี้ ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วเรื่องที่ทำกินผมเข้าใจและผมเห็นใจครับ ผมเข้าใจและเห็นใจ แต่นี่พูดถึงความเหลื่อมล้ำที่มันมีสูงที่สุดซึ่งรัฐบาลไม่ดูแล คุณนั่งในหัวใจประชาชนหรือเปล่าไม่ใช่คุณนั่งขี่คอประชาชนเหมือนกับงบประมาณรายจ่ายที่ผ่านสภาไปเนี่ย แล้วตอนนี้คุณกำลังจะกู้อีก กำลังจะกู้อีกเพราะเงินงบประมาณมันขาดดุลยังไงล่ะครับ เงินรัฐบาลมันขาดดุลคุณก็จะกู้อีก ประยุทธ์ไปเพิ่มหนี้ขยายเพดานหนี้ไป 70% ของ GDP ผมเล่าให้ท่านฟังง่ายๆท่านจะได้ฟังรายการนี้อย่างเข้าใจ ผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจท่านเข้ามาฟังตั้งแต่เช้าหลายท่านบอกเฮ้ยบุญรวีฟังสายหน่อยผมต้องไปเกี่ยวข้าวไอ้ขออภัยผมต้องไปเกี่ยวหญ้าให้ควายกิน พี่น้องชาวรากหญ้าที่ดูรายการผมนี่ขนลุกเลยครับ ขนลุกบางคนบอกเฮ้ยบุญรวีผมก็คนรากหญ้าใช่คุณกับผมเป็นเพื่อนกันได้ คุณกับผมกอดคอกันได้คุณกับผมสร้างพรรคได้ คุณเป็นเจ้าของพรรคได้ร่วมกับผม ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้ารวยล้นฟ้าอย่างอุตมะรวยล้นฟ้าอย่างสนธิรัตน์รวยล้นฟ้าอย่างประวิตรหรือรวยล้นฟ้าอย่างเสี่ยหนู หรือรวยล้นฟ้าอย่างจุรินทร์หรือใครที่จะเป็นเจ้าของพรรคเป็นหัวหน้าพรรคคุณก็เป็นเจ้าของพรรคร่วมจะกับผมได้คือพรรครวมใจไทย กอดคอกับผมได้ผมไม่ได้รังเกียจ ผมไม่ได้รังเกียจแต่ผมพูดสิ่งนี้ให้คุณเข้าใจว่าตราบใดที่อำนาจอธิปไตยไม่ได้อยู่กับเรา เราไม่มีอำนาจในการตั้งผู้บริหารประเทศ นี่เป็นเรื่องจริงมันคือระบอบประยุทธ์นี่ฮะที่เขาดิ้นอยู่เวลานี้ และเขาต้องเป็นต้องดิ้นต่อไปที่ผมเป็นคนพูดคนแรกๆว่า เขาเยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำตั้งแต่ปี 49 ที่ยึดอำนาจมาแล้วเยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำ เมื่อนี้เยี่ยวไม่สะเด็ดน้ำก็มายึดอีกเมื่อปี 57 จากนางสาวยิ่งลักษณ์ อยู่มังรากงอกเลยครับอยู่มารากงอกจนจะ8 ปีแล้ว จนวันนี้ถามว่ามันดีขึ้นไหมถ้าดีคุณจะเพิ่มเพดานหนี้ทำไม เพดานหนี้เขากำหนดไว้ 60% แต่คุณไปขอรัฐสภาเพิ่มเพดานหนี้เป็น 70% ของ GDP ขยายเพดานหนี้สาธารณะ70% แปลความว่าอย่างนี้ การขยายอย่างนี้ก็คือการเปิดช่องให้รัฐบาลกู้เงินเพิ่มขึ้นเกิน 60% แล้วก็มาอ้างว่าเอ้ยผมต้องมาต่อสู้กับโควิดผมต้องมาแจกประชาชนประชาชนกำลังเดือดร้อน <laughs> สารพัดอ้างเว้ยเฮ้ย มันสารพัดอ้างเพื่อขอกู้เงินนะเหมือนกับคนจะไปยืมเงินชาวบ้านโอ้โหสงสารผมเถอะผมแย่ไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อไม่มีเงินนู่นนั่นก็ใจอ่อนครับ ผมเป็นคนใจอ่อนให้ยืมตังค์ไป เสร็จแล้วหายจ้อยเลย ก็ไม่เป็นไรหรอกครับถือว่าช่วยกัน เนี่ยอย่างนี้เหมือนกันก็นี่เหมือนกันนี่เหมือนกันโอ้ยผมจะมาสู้กับโควิดผมจะมาแจกประชาชนกลายเป็นบุญคุณซะอีก กลายเป็นรัฐมนตรีชุดนี้คณะรัฐบาลนี้กลายเป็นคนมีบุญคุณกับประชาชนทั้งที่มึงอาศัย เครดิตประชาชนกู้หนี้ยืมสินมาเป็น20ล้านล้าน ฉะนั้นไอ้งบประมาณตั้งแต่ปีหน้าจนถึงปีนี้และจนถึงปีนู้นปี66มันมีปัญหาทั้งนั้นเงินไม่พอใช้ ทำงานมีปัญหายุ่งยาก นะเพราะเราสร้างโครงสร้างพื้นฐานแยะเหลือเกิน ที่ยังไม่ได้ใช้งาน นะคณะกรรมการการเงินการคลังเขาก็บอกขยายเพดานหนี้สาธารณะจาก60เป็น70ของ GDP และออกพระราชบัญญัติกู้เงินอีก ทั้งหลายทั้งปวงนี่คือวินัยการเงินการคลังซึ่งมันพังทลายแน่ พังทลายแน่คุณฟังสสในสภาเนี่ยพร่ำมา3 วันเนี่ยคุณก็รู้ว่า ความพังทลายกำลังใกล้เข้ามา ผมไม่ได้มีความหวังกับรัฐบาลชุดนี้เพราะที่ไม่มีความหวังไม่ใช่ดูถูกดูแคลนนะครับแต่คุณไม่มีปัญญาหาสตังค์ รัฐบาลชุดนี้ไม่มีปัญญาหาเงินโรงงานย้ายหนีหมด นะการส่งออกตกกว่าเก่า ฉะนั้น คุณกู้เงินไปเนี่ย มันก็เลยทำให้หนี้สินพอกทะยาน ขนาดดอกเบี้ยเนี่ยวันละเท่าไหร่ วันละเท่าไหร่ที่คุณต้องใช้หนี้ค่าดอกเบี้ย จ่ายค่าดอกเบี้ยหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเหมือนหลายๆประเทศที่ต้องปิดไฟ13ชั่วโมงปิดไฟตรงไม่มีเงินในประเทศเบี้ยวหนี้หมด แล้วทุกข์เกิดกับใครก็เกิดกับประชาชน ฉะนั้น ถ้าก่อหนี้เกิน 70% ของ GDP ก็ตัวใครตัวมันแล้ว ผมเคยเล่าหลายครั้ง มันเป็นวิชาการหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจ แต่ผมใช้วิชาภาษาง่ายๆมาพูดกับพี่น้องคำว่า GDP คำว่า GDP เนี่ย ท่านจำไว้ มันเป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ หมายความว่าเป็นมูลค่าตลาดของสินค้าและบริการ ไอ้ GDP เนี่ยถ้าพูดภาษาอังกฤษเต็มๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ถ้าจะให้ผมพูดผมก็บอกว่า G มันก็ย่อมาจาก GDP คือ Gross Domestic Product Gross Domestic Product คือ GDP หมายถึงอะไรครับหมายถึงการนับรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้น ไม่ว่าสัญชาติใดก็ตาม หมายถึงรายได้เฉพาะที่เกิดในบ้านเรา ในประเทศไทย แต่ถ้าคนไทยที่ฟังบุญรวีอยู่ญี่ปุ่นอยู่ออสเตรเลียอยู่อเมริกาอยู่ยุโรป ที่มีรายได้จากต่างประเทศเนี่ยเขาไม่นับครับ เขาไม่นับ ฉะนั้นไอ้ GDP ที่พูดกัน GDP ของรายได้เท่านั้น GDP เท่านี้นี่คือเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่เขาเอาไว้เปรียบเทียบอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ เขาคำนวณได้ง่ายครับคำนวณจากรายได้ประเภทต่างๆเช่นโรงงานต่างๆมีรายได้เท่าไหร่ส่งออกเท่าไหร่นี่ต้องเอามาคำนวณเอาคำมาคำนวณรายจ่ายนะรายจ่ายครัวเรือนเท่าไหร่ซื้อสินค้าเท่าไหร่บริการใน1ปีที่ผ่านมานะด้านผลผลิตก็ต้องมาคำนวณเป็นการคำนวณ GDP คือหมายความว่ามวลรวมเกี่ยวกับมูลค่าเพิ่มในระบบเศรษฐกิจที่เป็นตัววัดมูลค่าของสินค้าและบริการไม่ว่าจะเป็นการลงทุนภาครัฐการใช้จ่ายภาครัฐการส่งออกการขายสินค้าส่งออกให้กับต่างประเทศ ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราดูบวกลบคูณหารดูแล้วว่าอตร.คืออันตราย ไม่ใช่มาพูดลอยๆพูดพร่ำลอยๆบุญรวีเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้โจมตีรัฐบาลอย่างนี้ไม่ใช่ครับประยุทธ์ไม่ใช่รัฐ ประยุทธ์ไม่ใช่ความมั่นคงของประเทศ ประยุทธ์ไม่ใช่ชาติ ประยุทธ์คือลูกจ้างของประชาชน กินเงินเดือนประชาชน กินเงินเดือนประชาชน ผมจะมาโจมตีทำไม ไม่จำเป็นแต่ความผิดพลาดในการบริหารผมสามารถจะแสดงออกได้ใช่ไหม คุณไม่เชื่อ ก็ว่าไป คุณคิดว่าไม่ถูกคุณก็ชี้แจงไป ขนาดสำนักงานสถิติแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐแท้ๆเนี่ย เขายังออกมา บอกว่าแนวโน้มคนไทยเนี่ยว่างงานถึง 80% ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ถ้าย้อนไป รัฐประหารเมื่อปี 57 ที่ยุดจับปืนไปโบกตึกยุดจับปืนไป ชิงอำนาจจากนางสาวยิ่งลักษณ์มา คนไทยเนี่ยมีหนี้สินครัวเรือนแค่ 60% ของ GDP แต่ปีนี้หนี้สินครัวเรือนเนี่ย หนี้สินครัวเรือนเนี่ยมันพุ่งแม่งไปถึง 90.5% สูงสุดในประเทศระดับเดียวกันครับท่านผู้ชม ผมก็ไปดูรายงานของ UN สหประชาชาติเขาสำรวจนะท่านผู้ชม เขาสำรวจคนไทยยากจนกว่าทุกประเทศ ในอาเซียน ยากจนกว่าพม่าเขาพูดงี้นะยากจนกว่าพม่ายากจนกว่าสปป.ลาว ยากจนกว่ากัมพูชานะและก็การทำดัชนีความยากจนของ UN ที่วัดกันเขาไม่ได้วัดกันที่มีเงินน้อยเงินมากเขาวัดกันที่ระบบสาธารณสุข ระบบการศึกษาระบบโภชนาการยุติธรรมระบบยุติธรรมมาตรฐานค่าครองชีพ ไม่ใช่วัดกันที่รายได้อย่างเดียวฉะนั้นการจัดงบประมาณต้องคำนึงถึงอะไรครับ สาธารณสุขการศึกษาของเยาวชน นะและความเป็นอยู่ค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน นี่คือสิ่งที่เขาทำกันในประเทศที่เป็นสากล ฉะนั้นเรื่องนี้ผมจำเป็นต้องมาพูดเรื่องนี้เข้าเรื่องนิดนึง อย่าไปคิดว่านโยบายคุณสุดยอด นโยบายคุณสุดสยิวมากกว่า นโยบายกัญชาวันที่9นี้มีผลแล้ว กัญชาพาเมา ผมขึ้นหัวอย่างนี้นโยบายรัฐสุดสยิว กัญชาพาเมา มันได้เมากันทั้งบ้านทั้งเมืองมันจะได้ลืมความทุกข์ไงไม่มีกินกูก็เมาทั้งเมืองกูไม่รับรู้อะไรแล้วกูเมาทั้งเมืองเพราะว่ากัญชาเสรีนี่คุณก็สูบทั้งสูบทั้งกิน นโยบายรัฐสร้างความสุขกับประชาชนผีแม่งทั้งวัน ผีกัญชาสิจ้าเมาสร้างชาติสุดอนาถพี่น้องเอ๋ย หลับตานึกวาดภาพเอาก็แล้วกัน ว่ามันจะไปยังไงถึงไหน นี่เป็นความภูมิใจของรัฐบาลยวยเขา รัฐบาลพี่ยวยเขา เขาบอกว่าสุดยอดของรัฐบาลนั่นก็คือนโยบายของพรรค ภูมิใจไทย ภูมิใจหนูที่สามารถทำกัญชาเสรีได้ นะวันที่9นี้เขาจะปลดล็อกครับ ปลดล็อกออกจาก การเป็นยาเสพติด ซึ่ง หลายคนก็เป็นห่วงเยาวชน เพราะอยากลองไง เด็กๆมันอยากลอง คนเป็นเด็กอยากลองครับ อยากลองมันนู่นนี่นั่นสมัยเราเป็นเด็กเราก็เฮ้ยนั่นดีไหมเฮ้ยไหนลองดูสิ สูบบุหรี่ดีไหมผมก็ลองดูครับผมเคยลองดูสมัยหนุ่มๆก็สูบสูบไปก็พ่นปลูดปลูดพอสูบไปสักปีสองปีเฮ้ยมันไปสูบทำไมว่าเสียตังค์มันก็ไม่ติดผมก็โยนทิ้งถังขยะแล้วผมก็ไม่เคยสูบอีกเลย นี่มันเราเป็นวัยรุ่นนะเราเป็นเด็กเราก็อยากลอง ฉะนั้นหลายคนเขาก็ห่วงเยาวชนว่าถ้ามันเข้าถึงกัญชาง่ายๆแบบนี้ มันก็จะอันตรายเหมือนกัน อันตรายเหมือนกัน ฉะนั้น ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขที่ปลดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดประเภท5เนี่ย ซึ่งจะมีผลในวันที่9มิถุนายน2565อีก 3-4 วันที่จะถึงนี้ แต่ร่างพระราชบัญญัติกัญชาก็ดีกัญชงก็ดี ยังไม่ประกาศใช้จะมีปัญหาไหม คำตอบจริงๆแล้วอยากให้ถามกระทรวงสาธารณสุขออกมาตอบวันนี้ เพราะคุณจะต้องเตรียมเรื่องนี้ อีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่วันแล้วครับ ต้องพูดเรื่องนี้ให้ชัดต้องเตรียมเรื่องนี้ และต้องให้ผู้เกี่ยวข้องออกมาพูดให้ชัด และต้องรีบหารือกับกระทรวง ยุติธรรมหรือศาลสถิตยุติธรรมหรือศาลยุติธรรม แม้กระทั่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส. กระทรวงสาธารณสุข รวมถึงนักวิชาการที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ต้องมานั่งคุยกัน ว่ารายละเอียดเป็นยังไง นะ และก็อธิบดีกรมอนามัยหรือว่าเลขาองค์การอาหารและยาคืออย.เมื่อถึงวันที่9มิถุนาซึ่งกำลังจะถึงอีกไม่กี่วันเนี่ย มันไม่ใช่สุญญากาศที่จะเปลี่ยนจากความผิดเป็นความไม่ผิด ฉะนั้นหลังวันที่9ประชาชนทั่วไปสามารถสูบกัญชาได้โดยไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม จะได้เมากันทั้งเมืองใช่ไหม วางหลังวันที่9สูบกัญชาได้โดยไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมเพราะคุณบอกว่ากัญชาเสรี ที่แล้วมาเนี่ยโดนจับขังคุกกันกี่คนหลังวันที่9เนี่ยเขาจะปล่อยออกมาหมด พรรคไหนครับ ที่ประกาศบอกประชาชนปลูกได้3ต้นปลูกได้5ต้นแล้วคุณเขาก็ไปปลูกกันปลูกแล้วก็โดนตำรวจมาจับ ทำไมไม่พูดเรื่องนี้แล้วบอกว่าจับก็โทรมาบอกเดี๋ยวจะได้ไปช่วย เดี๋ยวจะได้ไปช่วย มันต้องมีอะไรรองรับ ไม่ใช่คุณประกาศมาแล้วคุณไม่รองรับแล้วเดี๋ยวไปจับเขาอีกก็ทำไง ทำไงประเทศนี้มันเป็นยังไงความยุติธรรมอยู่ตรงไหนหรือทำคนละอย่างกระทรวงนี้ทำอย่างปปส.ทำอย่างตำรวจทำอย่างกระทรวงสาธารณสุขทำอย่างทุกเป็นเจ้าเรื่อง มันเลอะเทอะ ผมว่ามันเลอะเทอะแล้วเราจะพึ่งอะไรใครได้ กรมอนามัยเนี่ยตอนนี้ได้ข่าวว่าเขาเตรียมทำร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับการกำหนดให้ควันและกลิ่นกัญชาเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญว่าถือว่าเพียงพอหรือไม่ ตรงนี้น่าคิด นี่คือสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขเขาบอกเขาเตรียมไว้แล้ว ส่วนจะพอหรือไม่เนี่ยยังตอบไม่ถูกยังไม่เห็นประกาศผมก็ยังไม่เห็นประกาศวันนี้ ยังไม่เห็นประกาศนักวิชาการหลายคนก็มาแสดงความเป็นห่วงว่าเฮ้ยถ้าเด็กก็ดีประชาชนก็ดีเข้าถึงกัญชาได้ง่ายเนี่ย แล้วจะทำไง ถึงเวลาสูบแล้วติดอยากสูบบอกเฮ้ย มันพีกัญชาแล้วมันมีความสุขไว้ได้ลืมความทุกข์ไปได้ ความทุกข์ของคนทั้งแผ่นดิน เป็นหนี้เป็นสินหนี้สินครัวเรือนมากมายเป็นหนี้เขาเยอะแยะ นะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์หนี้สาธารณะเต็มไปหมดเป็นหนี้ก็อะไรเยอะแยะไปหมดก็ให้สูบกัญชาแม่งทุกวันสูบทุกวันกูก็มีความสุขทุกวันจะเอากันอย่างนี้ได้ไหมใช่ไหมนโยบายรัฐสุดสยิว กัญชาพาเมาครับ ไปคิดกันให้ดีกันแล้วกันกัญชาพาเมานะมันจะพาเมายังไงก็ บ้านเมืองมันจะไปยังไงคุณพาไปเองนะ คุณพาไปเองคุณเป็นรัฐบาลเขาเลือกคุณไป นะคุณก็ไปทำหน้าที่ตรงนี้กันแล้วกันผมมีหน้าที่ที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ กระตุกหางสักหน่อย คือมันต้องกระตุกหางไม่ตุกไม่ได้ครับ กระตุกหางให้คุณคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้มันเป็นผลดีผลเสียหรือคุณคิดอย่างเดียวการค้าที่คุณเตรียมเบาะไล่กัญชาไว้แล้วที่จะส่งออกนอกใครรวยใครจนใครหากินกับเรื่องนี้ ผมถามอย่างนี้ดีกว่า ใครรวยใครจนใครหากินกับเรื่องนี้ถึงคุณผลักให้เป็นนโยบายเสรีกัญชาเสรีประชาชนได้ประโยชน์แค่ไหนถามว่าประโยชน์มันมีไหมมันมีในทางเรื่องของสาธารณสุขในเรื่องของยา มันมีครับแต่ในเรื่องสันทนาการ ในเรื่องของสันทนาการคือให้สูบกันทั้งวันทั้งแม่งติดเนี่ยสูบกันทั้งวันโอ้โหพี่กันทั้งวันมีความสุขเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมมันช่วยรักษาโรคอะไรได้บ้างนี่เก็บไปคิดนะพี่น้อง ผมให้พี่น้องเก็บไปคิด ผมไม่อยากพูดอะไรมากหรอกสิ่งที่อยากจะพูดมากคือเรื่องนี้ เบต้ากลูแคน มันสร้างภูมิต้านทานได้ อย่างน้อยก็สร้างภูมิต้านทานมีหลายโรคด้วยกันนะครับ นะจากตำรานะครับจากตำราไม่ใช่โมเมมาพูด และคนเขียนตำราเล่มนี้เขาเอา ผลการวิจัยของมหาลัยต่างๆอย่างเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งเป็นมหาลัยที่ผลิตแพทย์ ภาษาอังกฤษเอามาแปลผลการวิจัย จนเป็นตำราเล่มนี้ชื่อว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก คนเขียนคือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน เป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข คนระดับอดีตปลัดเนี่ยแล้วเป็น หัวหน้าหมอทั้งประเทศของกระทรวงสาธารณสุขออกมาเขียนอย่างเนี้ย มันเป็นที่เชื่อถือได้อยู่แล้วครับ มันสร้างภูมิต้านทานแบบธรรมชาติ และในขณะเดียวกันมันไปสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเนี่ยมันฆ่าทิ้งหมดท่านผู้ชม จากหนังสือเล่มนี้ตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกซึ่งพาดหัวไว้ว่าโรคมะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเชื้อราแผลจากการผ่าตัดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์อะไรก็เยอะแล้วแต่เยอะแยะหมดครับ ในหน้าที่61ในหน้าที่61โดยสรุปการทำหน้าที่ของเบต้า13ดีกลูแคน ไปกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันซึ่งนักวิทยาศาสตร์รู้จักกันดีคือเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่คือไมโครฟาจ 2 เม็ดเลือดขาวชนิดมีก้อนชื่อนิวโตรฟิล 3 เซลล์เพชฌฆาตธรรมชาติ คือ natural killer cell สามารถฆ่าเชื้อโรคโดยไม่จำเป็นต้องเคยเห็นมาก่อน และไม่เฉพาะเจาะจงเชื้อโรคตัวใดตัวหนึ่ง คือทำลายแบบไม่เลือกถ้าไม่มี DNA ถ้าไม่มี DNA เหมือนกัน เพชฌฆาตตัวนี้มันถือว่ามึงบุกรุกร่างกาย บุกรุกเข้ามาในร่างกาย นี่ครับท่านผู้ชม ส่วนดีมันมีอย่างนี้ ส่วนดีมันมีอย่างนี้ในเรื่องของเบต้ากลูแคนซึ่งผมก็พยายามรวบรวม มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ในหน้า135บอกเบต้ากลูแคนคนรักษามะเร็ง เม็ดเลือดขาวปกติจะไม่เห็นเซลล์มะเร็งว่าเป็นศัตรู เซลล์มะเร็งเกิดจากตัวเราครับจากเซลล์ที่เคยปกติมันเพี้ยนไป นะกลัวตายจนทำให้แบ่งตัวรวดเร็วอย่างไม่หยุดยั้งจนกระทั่ง DNA ไม่มีเวลาแม้แต่จะซ่อมแซมตัวเองเซลล์มะเร็งลุกลามไปยังอวัยวะใกล้เคียงทำลายระบบการทำงานทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตในที่สุดซึ่งอาจต้องใช้เวลา 7-10 ปีฟักตัว นับตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนแปลง DNA ปกติสุดท้ายก็เกิดโรคมะเร็ง ทำไมถึงเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นเซลล์ภูมิต้านทาน จึงมองไม่เห็นเซลล์มะเร็งเหตุผลก็คือเพราะเซลล์มะเร็งกลายร่างมาจากเซลล์ของตัวเราเองที่มี DNA ถึงจะผิดเพี้ยนแต่ถือว่าเหมือนกันเม็ดเลือดขาวเลยเข้าใจว่าเป็นพวกเดียวกันครับ ไม่ทำลายและแม้แต่เข้ามาทักทายนอกจากเซลล์มะเร็งนั้นจะผิดปกติมากจนเซลล์ภูมิต้านทานทั้งหลายเริ่มสังเกตเห็นว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมก็เข้าไปกินและปล่อยสารเคมีเข้าไปทำลายนี่โดยธรรมชาติ แต่ถ้ารับประทานเบต้ากลูแคนมันปลาดเข้าไปฆ่าทิ้งเลย มันไปเกาะที่เซลล์มะเร็งทำให้เซลล์มะเร็งฝ่อไปทีละนิดละนิดนี่คือการทำงานของมัน การทำงานของเบต้ากลูแคน นะครับอันนี้เป็น ตำราที่ออกมาชัดเจน ส่วนจะเป็นยี่ห้อไหนอะไรยังไงคนก็ทำขายกันเยอะแยะเขาก็ผลิตจากยีสต์สาเหล้าสาเบียร์จากอะไรคือซึ่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกเฮ้ยมันไม่สะอาด แต่ที่ได้ผล ที่สะอาดต้องสกัดซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ผลก็คือ จากยีสต์ขนมปัง ไม่ใช่ยาแผนโบราณไม่ใช่สมุนไพรเขาสกัดจากยีสต์ขนมปังนี่แหละอันตรายไม่มีผลข้างเคียงไม่มีแต่แม้แต่เคสเดียวครับ นะสกัดเข้มข้น นะผมเคยเล่าให้ฟังนะไปซื้อมาหิ้วมาทีขวด 4,000 กว่าบาท100 กว่าเหรียญนะมี60 เม็ด นะตอนนี้บุญรวีเปิดเองครับ เปิดบริษัทเองเป็นศูนย์สุขภาพเบต้าวันเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างล่าง สั่งเข้ามาชนิดเข้มข้นที่สุดของอเมริกาแล้วบรรจุในแคปซูล60 เม็ด ขายไม่แพง แล้วซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด นะถูกกว่าหิ้วมาจากอเมริกาครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนทั้งหลาย เข้ามาอุดหนุนเข้ามาสั่งซื้อได้รับประทานกันทั้งครอบครัวใครใกล้หมดขวดสั่งซื้อสั่งซื้อสั่งซื้อ จะเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวของเราครับ นะ นี่ก็คือเรื่องราวของ สุขภาพที่เอามาตบท้ายกันทุกวันบอกตอนท้ายกันทุกวัน เอาละเอาแค่นี้วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เราพบกันใหม่ นะนี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์จากกระผมบุญรวี ยมจินดาวันนี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ